ีเป็นไงผมบอกแล้วไม่เข้าให้ตบได้เลยนะครับผมเพราะว่าสูตรนี้ผมรับมือมากับเองเอ้ยรับเองมากับมือนะ อาล่ะครับผมก็ต้องกราบส,าสวัสดีสสวัดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทคนทุกทท่ทานกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมทองแห่งคันเน่นะครับผมวันนี้เราพอทุแค่20บาทเท่านั้นเองอ่เดี๋ยวจะรู้ตารางการจ่ายก่อนเลยวันนี้เราจะมาสอนเข้าสูตรฟรีสปินนะครับผมอสามตัวเนี่ยเราเข้าสูตรฟรีสปินให้ดูเลยนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมระดับแรกเลยเราขอหาทุนก่อนขอหาทุนก่อนขอหาทุนกันก่อนขอหาทุนกันก่อนขอหาทุนกัน,น,กนก่อนก็เข้าเลยไหมนี่ โอ้โหว่าจะหาทุนตะเขือเข้าเลยอ่ะทุกคนแต่ตามจริงๆริงก็งคือสูตรคือแบบว่าต้องไปกดเอ,อ่อหมุนหมุน,มนออโต้อ่ะไปครับผมไปครับผมหมุนฟีดส์สองทีโอเคไปครับผมมาถึงการเข้าสเก,ก็ตเตอร์เลยมาดีจัดปะมาดีจัดปะโอเคครับผมบายพูลไหม หนูจะไม่โผล่เลยวะเออโผล่หน่อยโผล่หน่อยแล้วคูณหกด้วยได้คูณหกด้วยก็รับไปเต็มหนึ่ที่หนึ่งร้อยครับผมโอเคช่วงนี้หาทุนก่อนนะช่วงแรกหาทุนก่อนนะทุกคนใจยเย็นใจยเย็นขอหาทุนก่อนเรามางบน้อยไงเรามาใส่งบน้อยแล้วก็ต้องรอแป๊บนึงแล้วคูณสิบไงคูณสิบเข้าไปก็รับไปที่แปดร้อยทีครับ ไปดีไปต่อไปต่อเอิบสวยงามโอเคเก้าร้อยโอเคถือว่าทุนนี้ได้อยู่มาเข้าหลักสูตรเราเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องพูดความนำพีเข้าหลักสูตรเราเลยมาครับผมหมุนฟรีสิบทีไม่เข้าให้ตบเลยไป อ้าวสเกตเตอร์ไม่เข้าเลยแต่มันเข้าหน้าจ่ายแพงวะนะครับผมก็รับไะเ,เต็มอยู่ที่4,800โอเคเป็นไงผมบอกแล้วไม่เข้าให้ตบได้เลยนาะครับผมเพราะว่าสูตรนี้ผมรับมือมากับเองเฮ้ยรับเองมากับมือนะไปครับผม ไปครับมาครับดอกแรกคูณ2ก็เป็นรถถ้อยแปดสิบมาครับดอก2และมีตัวคูณโอเค2,256นะครับผมโอเคสวยงามหลายหลาไปก่อนไลาๆหลๆไปก่อนลูกไลหลา,หลาไปก่อนยังมีคูณ4ด้วย เออโอ้โหัวจ่ายแพงแล้วคูปปแปดเป้งก็ลาไปจเต็มยู่ที่6,500ดิครับแต่จ่ายจะจ่าย,ยไม่ค่อยเรียวเลยแปดพันดิครับอย่างเงี้ยแปดพันดิครับอย่างเงี้ยจะจ่ายแพงแบบไม่ค่อยออกมากเลยแล้วเออแล้วคูปเปออีกรอบนึง ก็รับไปที่หมื่นหนึ่งนะครับผมถือว่าสวยอยู่สองพันเก้าถือว่าสวยอยู่มาโอ้โหแล้วเข้าอีกโอ้โหนะครับผมเดี๋ยวผมขออีกทีหนึ่งสองพันสี่ผมขออีกทีหนึ่ง, 2, อองเบ็ดน,นี้ผมขอเลยอีกทีเดียวนะขอทีเดียวพอไปจักเข้าก็เข้าเลยไปพวกโอ้โหไม่เข้าแต่ดอกนี้ว่ะสวยงาม ไป,รปครับผมลุยครับลุยครับผมบื่อแล้วสูตรน,นี้เข้าสเก็ตเตอร์รัวๆนะครับผมคลิปนี้จากสตรเข้าแต่สเก็ตเตอร์รัวๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเดือนเนี้ยทั้งเดือนนะครับผมผมจะสอนเข้าฟรี free สเก็ตเตอร์หรือฟรีไปนนะครับผมผมจะสอนเข้า <c oughs> นะครับผมว่าสูตรแต่ละสูตรเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเดี๋ยวแต่ถ้าคาร์บอยหว่าคาร์บอยแต่งง่ายมากคาร์บอยเข้าแบบฟรีสะกี้เลยแบบฟรีแบบเข้าง่ายจัดเลย ไปครับผมไปครับผมเราขยับไปคุณแปะแล้วด้วยโอ้โหพันสี่อุ้ยใจเยอะปะเนี่ยใจยเยอะปะเนี่ยใจยเยอะปะเนี่ยกลับไป่จะตึงที่ห้าพันเจ็ดวันนี้น่าจะเบาว่ะ คูณสิบด้วยคูณสิบด้วยก็รับไปที่สามพันหกครับผมไม่มีน่าจ่ายเลยว่ะแล้วคูณสิบสองโอเคสวยงามก็รับไปจะเต็มอยู่ที่หนึ 13, ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่นะครับผมรอบสุดท้ายโอ้ไม่ออกว่ะก็เป็นว่า Bana. ใครจะเข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตับตากา้ผมแล้วเอาไว้จอกัดคลิปนาสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับ